ตะบะอีอา บะอุดีหนึ่ง ตะวากม ตอดอกอมอะนาโนโอปี มางาอุยา
สังคม
การอม
สัง
ตา
คม
คม
ศึกษา
บิกา ดำดินแดง ไองาเยียเยีย
บรรยาย
บรรยาย
ใต้ภาพ
ตาอา
ที่
ดี
แสดง
แสดง
ถึง
ถึง
ประเพณี
ประเพณี
และ
และ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
วั
วั
ฒน
ฒน
ธรรม
ธรรม
ในท้องถิ่น
ในท้องถิ่น
ประเพณี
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 การตักบาตร
ตักบาตร
การ
ตา
ตักบาตร
ตักบาตร
ตัก
ตัก
บาตร
บา
บาตร
ตา
คือ
คือ
ประเพณี
ประเพณี
อย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่ง
ที่
ที่
ชาวพุทธ
ชาวพุทธ
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
กันมา
กันมา
แต่
แต่
สมัย
สมัย
พุทธกาล
พุทธกาล
และ
และ
ถือ
ถือ
ว่าเป็น
ว่าเป็น
การ
การ
แผ่
แผ่
ส่วนบุญ
ส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ให้
ให้
กับญาติ
กับญาติ
กับ
กับ
ญาติ
ญาติ
ที่
ที่
ล่วงลับ
ล่วงลับ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ประเพณี
ประเพณี
การ
การ
อุปสมบท
อุปสมบท
อุป
อุป
สมบท
สมบท
เพื่อ
เพื่อ
ศึกษา
ศึกษา
ธรรม
ธรรม
ให้
ให้
เข้าใจ
เข้าใจ
ชีวิต
ชีวิต
และ
และ
สามารถ
สามารถ
นำมา
นำมา
ใช้
ใช้
ในการ
ในการ
ครองชีวิต
ครองชีวิต
ต่อไป
ต่อไป
ใน
ใน
ภาย
ภาย
ภาคหน้า
ภาคหน้า
ได้
ได้
อย่าง
อย่าง
สงบสุข
สงบสุข
และ
และ
มี
มี
สติ
สติ
ประเพณี
ประเพณี
แห่เทียน
แห่เทียน
เข้าพรรษา
เข้าพรรษา
เป็น
เป็น
งาน
งาน
ประเพณี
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 ที่รวม
ที่รวม
ความผูกพัน
ความผูกพัน
ของ
ของ
ชุมชน
ชุมชน
ประเพณี
ประเพณี
โยน
โยน
บัว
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 เป็นประเพณี
ประเพณี ประเพณี
เป็น
เป็น
ประเพณี
ประเพณี
เก่าแก่
เก่าแก่
สืบทอด
สืบทอด
กันมา
กันมา
แต่โบราณ
แต่โบราณ
ของ
ของ
ชาว
ชาว
อำเภอ
อำเภอ
บางพลี
บางพลี
จังหวัด
จังหวัด
สมุทร
สมุทร
ปราการ
ปราการ
โดย
โดย
จัดงาน
จัดงาน
ทุกวัน
ทุกวัน
ขึ้น
ขึ้น
14 ค่ำ
14 ค่ำ
เดือน
เดือน
11 ของ
11 ของ
ทุกปี
ทุกปี ขอบคุณค่ะ